ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิทยุนะครับวิทยุในรถยนต์นะครับอ่าจะเป็นเครื่องเสียงวิทยุแล้วแต่ เราจะติดตั้งนะครับอ่าพอดีมันเปิดไม่ติดอะครับอ่าไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรเราก็มาดูกันนะครับอย่าเพิ่งไปหาช่างหรืออย่าเพิ่งเข้าศูนย์ครับ ถ้ายังไม่เช็คเบื้องต้นไม่งั้นคุณอาจจะเสียเงิน หลักร้อยหลักพันนะครับบางที่เขาตีว่าเครื่องเสียงเสียนะครับ อ่าหรือบางทีเข้าศูนย์เขาก็เคลมของใหม่ให้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากเสียค่าโง่เรามาศึกษากันเลยครับอ่าตัวนี้เป็นรุ่น Toyota Altis นะครับ <coughs> ถ้าเราเปิดกุญแจไฟ on มาหรือไฟ เอ ซี ประมาณนี้ครับ ยังไม่สตาร์ทนะครับ เครื่องเสียงต้องติดนะครับเปิดเครื่องเสียงต้องติดนะครับอ่าทีวีหรือวิทยุที่เราต่อมาจากรถยนต์เนี่ยเราต้องเปิดติดนะครับแต่ตอนนี้เปิดไม่ติดนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรครับ ถ้าไปหาช่างก็ต้องมีการค่าหรือ หรือการเช็คก็เสียค่าบริการไป แล้วแต่ละที่ครับบางที่อาจจะตีว่าเสียไปเลยก็ได้ถ้าเราไม่รู้ยิ่งเป็นผู้หญิงนี่ยิ่งโดนเลย อ่าแล้วคราวนี้ถ้าเราไปศูนย์ก็ต้องเสียอยู่ครับอย่างน้อยขั้นต่ำก็สี่ร้อยหรือห้าร้อยบางที่เขาก็ ไม่ซื่อสัตย์ก็บอกว่าเสียไปอ่าเรามาเช็คกันนะครับ วิธีขั้นตอนแรกก็คือเปิดกุญแจมาเลยครับเปิดไฟที่ on เลยครับอย่าเพิ่งสตาร์ทครับอ่าแล้วก็ เราไปเช็คกล่องฟิวส์เลยครับเดี๋ยวผมพาเช็คอ่าเดี๋ยวดูแป๊บนึงครับหลังจากที่เราเปิด กุญแจไปที่ไฟ on แล้วครับเราทำการเช็คฟิวส์อุปกรณ์ก็เตรียมไว้คือ อ่าเป็น test lamp นะครับ test lamp ไว้เช็คไฟ แล้วก็คีมไว้ดึง อ่ามีสองตัวครับไว้ดึงฟิวส์ เราก้มตัวนี้ Altis Duo ตัวนี้ หนึ่ง แซด อาร์ กล่องฟิวส์ระบบไฟพวก เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆจะอยู่ใต้เก๊ะนะครับเก๊ะคนนั่งเนี่ยตรงห้องโดยสารข้างหน้าครับก้มเข้าไปนะครับลอดเข้าไปเลยครับ จึ๊บ <coughs> จะมองเห็นไหม อ่าจะอยู่ใต้นี้นะครับ จะมืดหน่อยเนาะ นี่ครับอยู่ใต้นี้ จะมีฝาครอบอยู่ครับแล้วก็จะมีรหัสบอกอยู่ครับรหัสว่าฟิวส์แต่ละตัวเป็นของอะไร มันจะมีบาร์โค้ดอยู่แต่ถ้าใครอ่านไม่เป็นก็ต้องลองไปเปิดศึกษาดูครับว่ารหัสแต่ละอย่างมันเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับไฟแอร์ไฟ หน้าไฟท้ายไฟอะไรก็ว่าไปหรือจะเป็นเกี่ยวกับวิทยุเกี่ยวกับกระจกไฟฟ้าก็ต้องลองไปศึกษาดู พอดีรุ่นนี้ไอ้ ฝาครอบ กล่องฟิวส์ตัวนี้มันหายครับไม่รู้หายไปไหนเราไม่สามารถอ่านบาร์โค้ดหรือไอ้โค้ดที่เขียนรหัสว่าฟิวส์ตัวนั้นขาด มันอยู่ตำแหน่งไหนเราก็ใช้วิธี อ่าใช้ test lamp นะครับอ่าเป็นตัววัดไฟนะครับ มาทำการวัดเลยครับ ก็เราเปิดกุญแจไฟ on แล้วเราก็จิ้มดูนะครับ จิ้มดูนะฮะ จิ้มดูเลย ว่าไฟมาไหม อ่านี่นะไฟติดนะครับต้องติดทั้งสองขั้วนะครับสองฝั่งนะครับ อ่าฟิวส์นี้ผ่าน ปึ๊บ ผ่านนะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บอ่าไล่มาทีละตัวเลยครับตัวไหนไม่ไม่นั่นก็อ่าปึ๊บ เอาตัวนี้ติดนะครับ อ่าขั้วขั้วขั้วฝั่งนี้ติดครับแต่อีกขั้วฝั่งนี้ไม่ติดนะครับ อ่าก็สันนิษฐานว่าตัวนี้น่าจะขาดนะครับอ่าดูดีๆนะฮะผมจิ้มมุมนี้แต่มุมอีกข้างไม่ติด เดี๋ยวเราทำการถอดฟิวส์ตัวนี้มาเปลี่ยนครับเพื่อจะไม่เสียเวลาไม่ต้องไล่ทุกตัวครับไล่ทีละตัวถ้าตัวไหนไม่ติดไล่เปลี่ยนทีละตัวนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมขอถอดฟิวส์ตัวนี้แล้วกันครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาถอดกันเลยครับ นี่นะครับจำตำแหน่งไว้ให้ดีนะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือถอดแล้วก็ดึงออกเลยครับ อ่ะดึงออกแล้วครับ จึ๊บ นี่ฮะ หลังจากนั้นเราให้ทำการ ปิดกุญแจไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งใส่ฟิวส์ตอนที่เปิดไฟ on ครับปิดกุญแจไว้เลยครับ อ่ะ ปิดไว้เลยครับ อ่ะปิดกุญแจไว้แล้วครับอ่ะแล้วเรามาเช็คฟิวส์กันเลยครับ ฟิวส์ตัวนี้ เรามาดูว่ามันขาดไหม อาจจะมองไม่เห็นนะซูมเห็นแต่ ด้วยสายตาผมมองว่ามันขาดครับไส้ข้างในขาด มองเห็นไหม รู้ว่าไส้มันขาดนะครับมองเห็นแล้ว เออน่าจะไส้ขาดเราก็ดูรหัสนะครับว่าฟิวส์ตัวนี้มันใช้กี่แอมป์ รู้สึกว่าจะโดนลบไปหมดละ น่าจะไม่เกินสิบแอมป์นะครับ ถ้าเราไม่มีเราเอาตัวใกล้เคียงครับเราอุปกรณ์ฟิวส์เรามีกี่ตัวล่ะอ่ามีอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม เราไม่มีเราก็เอาสำรองที่ว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วก็ค่อยไปหาซื้อใหม่นะครับ ตัวนี้ยี่สิบ ตัวนี้ยี่สิบแอมป์ ยี่สิบห้าแอมป์ ยี่สิบแอมป์มันจะมีฟิวส์สั้นฟิวส์ยาวครับเราก็ใส่ฟิวส์ที่แบบมันใกล้เคียงกัน พอดีไอ้ตัวเก๊ะข้างในนี่เป็นฟิวส์สั้นนะครับ อันนี้สามสิบแอมป์ผมเอาตัวยี่สิบอ่ายี่สิบแอมป์ใส่แทนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ไปซื้อฟิวส์สำรองมาไว้แล้วก็มาใส่ฟิวส์ที่มันใกล้เคียงครับ ระบบไฟฟ้ามันจะได้ตัดต่อถูกต้องครับถ้าเกิดการกระแสลัดวงจรก็จะได้ตัด ตามสเปคของมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปใส่ฟิวส์ตัวนี้แทนแล้วกันครับสเปคของมันฟิวส์ไม่ถึงสิบแอมป์นะตัวนี้แต่ผมใส่ไปยี่สิบแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวมาใส่กันเลยครับ อึ๊บ ทำการเสียบไว้ที่จุดเดิมครับ อย่าลืมนะครับว่าเราถอดออกช่องไหนนับไว้ได้ได้ด้วยก็ดีนะฮะ แต่ผมจำได้เราอยู่ช่องนี้อ่ะ ทำการเสียบเลยครับ อ่ะเสียบแล้วนะ ปึ๊บเสียบแล้ว อ่ะเดี๋ยวลองไปเปิดกุญแจดูเลยครับ บิดกุญแจนะครับ บิดกุญแจไปเปิดไฟอ่ะบิดกุญแจแล้วครับ เสร็จเราวัดไฟดูก่อนครับว่าไฟมาหรือยัง ทำการจิ้มดูเลยครับ ตอนนี้ไฟนะครับขั้วนี้มาละแล้วอีกขั้วหนึ่ง อ่ามาทั้งสองขั้วแล้วนะครับตอนนี้ไฟฟิวมาแล้วครับ อ่าแล้วก็ทำการเปิดวิทยุเปิดเอ มาแล้วครับ ตอนนี้เครื่องเสียงเรามาแล้วครับ อ่ามาครบแล้วครับ เมื่อกี้ไม่มา ตอนนี้ วิทยุเครื่องเสียงเรา สามารถกลับมาใช้งานได้แล้วครับอ่า เปิดวิทยุได้
หนึ่งพลังของทุกคนคือกำลังใจในการสานต่อพันธกิจแห่งน้ำให้กับเรา
อ่า เอ่อเปิดวิทยุเล่นเครื่องเสียงได้ปกติ โอเคนะครับก็เป็นการจบ วิธีเช็คไอ้ ฟิวส์ด้วยตัวเองง่ายๆครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพราะว่าสถานการณ์เราไม่รู้จะไปเสียตอนไหนถ้าเข้าศูนย์ก็โดน โดนเสียค่าบริการหรือเสีย เสียค่าโง่บางทีเขาก็อาจจะบอกว่าเครื่องเสียงเสียทีวีเสียเออเครื่องเล่นเสียไปหาช่างอู่นอกก็ ถ้าเราไม่รู้เรื่องฟิวก็ก็เสียค่าโง่ไปเหมือนกันครับฝากไว้คลิปนี้ไว้ให้แชร์กันดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้นะครับขอบคุณครับ